ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับโอ้ เบิ่งพี่น้อง แอล ห้าสิบ ครับ เล่นต้นสะแบงนาครับ ปาดรากเรียบร้อยแล้วครับ เอาสลิงขึ้นมาใส่เรียบร้อย ลงมาลงพี่น้อง เบิ่งทั้งเหงาพี่แหละครับ โอ้ ตียังน้อยอยู่ ครับกับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งไว้อีกเทื่อนึงก็แล้วกันนะครับ นะ เปลี่ยนหาทางหาทางมันเบิ่ง ตัวเล็กใจใหญ่เหรียญใหญ่พี่น้องเออ อือ เองอยู่ครับบ่ทันลงเออ เออคือพี่น้องบ้านเออ ส่งคืออยู่ ส่งคือของหันอยู่ครับ อืม เออ โอ้ปลาล้นจำแล้วพี่น้อง เออ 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 โอ้จำก่อนพี่น้องอีกน้อยนึง เอ้ย เสียนัดเท่าเจียวลงจังไดเลยพี่น้องคะแนวนี้ คันหนึ่งได้ออบทิศคือฉีดพอดีครับ เบิ่งมาเฮ็ดจังไดบัดนี้ อ่ะมันผูกโซ่แล้วจังเบิ่งต่อพี่น้อง อ่ะหลังจากคล้องโซ่ไม้พี่น้องยับขึ้นไปสูงกว่าเก่าบาดนี้เอาสลิงขึ้นไปไว้พุ่นครับไต่งามครับ เบิ่งทางหลังคือเก่าพี่น้อง อ่ะให้เพิ่นผูกโซ่จักหน่อยครับ เบิ่งกันต่อครับ ยับขึ้นไปสูงกว่าเก่าแล้วพี่น้องงวยบ่ ไปแล้วครับ ไปหลายเติบแล้วเออ โอ้รถจำก่อนพี่น้องรถประจำพอดีครับ น้อยหนึ่งโอ้ โอ้เบิ่งเหงาพี่น้องไปแล้วครับ ไปไป โอ้ย รถขวดก่อนครับ อืม ทบโซ่แล้วพี่น้อง คือของหันอยู่ครับหากเงื่องไปหลายเติบละ ไปแล้วพี่น้อง ฮึม ลงจากกกยกขาหัวเรียบร้อยครับ เอ้ยเสียวแปลงในบานเงาขึ้นใหญ่เลย ถ้ามันไปทางบนพี่น้อง มันดึงไปทางอื่นก็หากทั้งหมดคำครับ ดึงลงแล้วเรื่อยมัน ปาดออกก่อนพี่น้องจัง อันนั้น เบิ่งคนเจ็ดจังใดหรือสิแก้ออกมาอยู่บ่ พี่น้องแก้ไปบ่ เอา แจกมา เอา โอ้ บ่ออกงามบ่ <laughs> เหยียบโซ่แล้ว พี่น้อง อ่าพี่ใหญ่ครับ เออ ข้าหักเกี่ยวมันเอ้ข้าหักข้างขางมันคำไว้ อือ วัดจนจำพี่น้องไปสิ ที่ผมมาจากหัวเพิ่น เออ มันค่าไอ้หากอยู่ทางขางมันคำไว้พี่น้อง เอานี่แหละครับหน้างานหมู่บ้านที่มาถ่ายครับ ทำการเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ